ก็บ้าแล้วเพื่อน
ขอบคุณนะ
ใช้ skill ค้นหาและทำลายเลย
คนคนคนอยู่นั่นอยู่นั่นมีคนอีกโอเค เฮ้ยเพื่อนเพื่อนอยู่นี่อยู่นี่
ขอของหน่อย ช่วยด้วย
ไอ้เบอร์สี่ไอ้เบอร์สี่ชุบเป็นไหมเนี่ยอีสัตว์ มันมันนั่งย่อให้ทำไมอ่ะเพื่อนสกปรกว่ะชุบหน่อยดิ
เฮ้ยมันช่วยเพื่อนกูดิเหี้ยแม่งเอ้ย
มันชุบไม่เป็นไหนเบอร์สี่อ่ะไอ้เหี้ย
เออช่วยไม่เป็น
ขอบคุณนะ
โอ้ ถ้าชุบไม่เป็นก็ไปชุบที่อื่นไปไก่
ช่วยด้วย
ใช้ skill ค้นหาและทำลายเลย
เป็นไรอ่ะ
อีกตัวมี
ช่วยเป็นเปล่าไอ้สัตว์
เฮ้ย
เฮ้ยกูอยากไปเบื่อพ่อมึงอ่ะไอ้สัตว์ อ่ะ
ไก่
คือเออตัวหาพ่อมึงอ่ะไอ้เหี้ย
พูดเลยว่าไอ้จะชุบไอ้เบอร์สามนะมันโคตรไก่อ่ะ
แย่งของของกูไอ้สัตว์ แย่งมันน้ำแย่งของกูเหรอ
เนี่ย
ชุบหนีเหี้ย
ไอ้ไก่
โอ้ยไก่ว่ะ
ไก่ไก่
ไก่เอ้ย ไก่เอ้ยไก่เอ้ยไก่เอ้ย
ไก่
ไก่สัตว์เอ้ยแย่งของกูหาพ่อมึงอ่ะขอบใจนะที่แย่งขอบใจนะที่ได้ของอ่ะไอ้เหี้ย
เออ เฮ้ยเพื่อน หนีตรงนี้ดีกว่าว่ะไอ้เหี้ย
เออ
เฮ้ยเพื่อนเพื่อนเพื่อนเอาปะปืนเนี่ย
เฮ้ยเฮ้ยไอตัวที่มันล่าเรามันมาว่ะ
เออเฮ้ยเพื่อนเอาเปล่าปืนเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไอตัวล่ามาไอตัวล่ามา มันมาแล้วมันมามันมาสองตัวมันมาสองตัวเลยมันมามันมามันมาสองตัวมาสองตัววางวางวางเพื่อนวาง
ไอ้ ขึ้นเร็วขึ้นเร็ว เฮ้ยเพื่อนเพื่อน เฮ้ยไม่ไม่เพื่อนไม่ต้องกลัวเพราะเรามีไอ้นี่อยู่
ไปตรงนั้น
นี่มีไหนวะมีอยู่ไหนวะ
ไม่เพื่อนขึ้นมาก่อน
ไปไม่ได้มันโดนดัก ตรงนี้กูติด
ใช้ skill ค้นหาและทำลายเลย
ขึ้นมาก่อนเพื่อน
เป็นเพราะไอ้เบอร์เป็นเพราะไอ้เบอร์เป็นเพราะไอ้ไก่เนี่ยไอ้เหี้ยที่ทำให้กูโดนล่า
อือไก่เอ๋
อุ้ยนี่มันมีกี่ตัวเมื่อกี้เอ้ยมันมีมันมันมีหนึ่งตัวมีหนึ่งตัว เร็วเร็วลุมมัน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 
เฮ้ยเพื่อนระวังระวัง เท้าขึ้นเท้าขึ้น
นั่นนั่นเดี๋ยว
นั่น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  เจ็บเจ็บเจ็บ
แต่มันแต่มันนะ
Wipe out.
ครับจบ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 
นั่งดูยาวๆนะพวก
กาก เฮ้ยเฮ้ยเพื่อนเอาปะปืนเนี่ยปืนเนี่ยเอาปะเอาปะ
อ๋อ น้ำชุบกูอ่ะน้ำชุบกูอ่ะพ่อมึงไอ้สัตว์ มันทำเป็นทำไอ้ทำเป็นได้ทำเป็นทำทรงล่อไอ้เหี้ยไม่ไม่ได้แย่เลย
เฮ้ยเพื่อนขับต้องขับรถปะ
ไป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  สู้ไปเบอร์สามดีไปว่าตามกูเหลือเยอะเลยเว้ยเฮ้ยตู้ช่วยไปไหนวะ เอ้ยไปหาตู้ช่วยใหม่
เออ
สุดจัดเกมนี้เดือดไปไหน
เว้ยตู้ช่วยไหนวะ
เออนั่นดีวะ ไหนว่า
ไม่ตาบอดเฮ้ย
ไม่เห็นเลย
เอ้ยหรือว่าตู้ช่วยหนีบ้านวะไปช่วยดีไปช่วยเบอร์สามดีกว่า
เฮ้ยเพื่อนอยู่ไหนวะไม่เห็นเลยวะ
ช่วยเบอร์ เอ้ยเอ้ย ตู้ช่วยวะ
เออไหนวะไม่เห็นอะ
เออตาบอดวะเฮ้ย ไม่ได้ถือแถวนี้เฮ้ยตาบอดวะเฮ้ยตาบอดวะเฮ้ยตู้ชุบไหนวะตาบอดวะเฮ้ยตาบอดวะตาบอดวะเหี้ยตาบอดวะ
เฮ้ยเพื่อน
หาที่อื่นดีกว่ากูกูไม่ชุบมึงหรอกไอ้สัตว์
เออ
แม็ก กูกูกูไม่ชุบมึงหรอกไอ้เหี้ย แม่งเออ
เออ
เพื่อนกูมีปักธงกว่ามึงอ่ะตึงกว่ามึงไอ้เหี้ยแรงแดงมียาขึ้นไหมก็ไม่รู้ว่าโคตรกะ
เออนั่นดิ
ไปเล็กเพื่อนขับรถไปเพื่อน
ไปดีกว่าว่ะ
เหี้ยเอ้ย
เออ แล้วมึงมีปัญญาเติมเปล่าไอ้ไก่
มันไม่มันไกลตลอดชีวิตมึง ส่งสติ๊กเกอร์อิโมจิใส่กูด้วยว่ะ
เออ โคตรปัญญาอ่อนเลยว่ะ
ไอ้สัตว์สัตว์
เออ
หน้า กูว่ากูว่ามึงได้แม่งแบบ
เออ
เอาชมพูไหมวะ อ่า
ไอ้ไก่
ไอ
เอ้ย
เฮ้ยเพื่อนได้กลิ่นหรือเปล่าวะ
ใน ไม่บอก
เดือดใครจะครองแชมป์
ไม่ว่าวะ ว่า เพื่อนเพื่อนได้กลิ่นไหมว่าโอ้
เออ
สายฟรีว่ะ
เออไอ้เหี้ยเป็นหวัดว่ะ
เออเป็นหวัดว่ะ เพื่อนเป็นหวัดว่ะ ไปดีกว่าว่ะเหี้ยเลยคนกะ
เออไอ้เหี้ยนี่เป็นเพราะมันเลยว่ะ เป็นหวัดเนี่ยไอ้เหี้ย
เออบอท
โชว์ฟอร์มงี้ทีมแชมป์นอนม
ไอ้บอด ไอ้ไก่
รู้สึกว่าไอ้ไก่มันไม่เล่นกับกูสับกูค้างจังวะตอนไอ้ไก่มันไม่เล่นกับกูสับกูมันไม่ค้างว่ะ
า
เออนั่นดีวะ
เออแต่แต่แต่ดูความไวในการเข้าเกมดิของมันแม่งมันเข้าหลักหลักทุกคนแหละ
คนว่ะ
ใช้วีโว ระวังเพื่อนระวังเพื่อน
คนคนคน จะแตกจะแตก
ระวัง วางวางวาง แปะ
แปะแปะแปะเพื่อนแล้ว
เป็นไงตึงกว่ามึงอีกมันมาขอปัญญาเพื่อนขอปัญญาก่อนเพื่อนขอปัญญาก่อน
เพื่อนว่า
วางกันวางเพื่อนเฮ้ยฮ่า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  โอ้ยแบบแม่เอ้ยเป็นพ่อมึงเลยใคร
สัตว์
แม่แจ๊ด
ไอ้ไหน
เอ้ยหน้าหยี เออสัตว์พ่อมตาย
เออนั่นดิ
แม่งไอ้เหี้ย
แม่ชื่อไก่
เฮ้ย ไอสัตว์แม่มชื่อไก่เฮ้ยเฮ้ยแม่มชื่ออะไรนะแม่มชื่ออะไรวะ
ชื่อไก่
เออไอแม่ชื่อไก่
ไก่
ไอแม่ชื่อไก่ไอแม่ชื่อไก่ดูดินี่ดูดูชื่อดิไอแม่ชื่อไก่ไอแม่ชื่อไก่เฮ้ยหมิ่นสาวว่ะเต็มหน่อยดิกูกูไม่อยากเล่นกับมันว่ะเยี่ยหมิ่นสาวเออ มึงเชิญกูมาใหม่วะไอ้ควาย
เดี๋ยวจนหมาพ่อเหรอ
เออจะมาหาพ่อมากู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 ไม่เล่นกูไม่เล่นกับมึงแล้วเว้ยควายเยี่ยมพากูแรงโตเยี่ยแถมแถมตัว
Oh man, I should have finished those deep fried chicken wings from last night. <sighs> I'm starving.
ใครวะ
เออนั่น
นี่มึงอีกแล้วเหรอวะนี่มึงอีกแล้วเหรอ
เออไอ้ต้อง
พากูแรงตก
ต้องใจว่ะ
มึงกูกูไม่เล่นกับมึงแล้วเว้ยกูปะมึงพากูแรงตกเป็นเป็นเป็นกี่รอบแล้วไอ้เหี้ย
เออนั่นดิไว้ไก่
ไอ้เหี้ย
ไม่ดูถ่ายรูป
ตัดกะ
เออโคตรกาก
แม่งเล่นเล่นอย่างหมาสุกปกหมา วันนั้นวันวันนั้นวันนั้นเราสอบมึงเป็นเบอร์สี่ด้วยว่ะ
เออนั่นดีวะ
กูเป็นเบอร์สองส่วนเพื่อนกูเป็นเบอร์สามมึงเป็นเบอร์สี่ด้วยว่ะโทรศัพท์มึงอะโทรศัพท์มึงสุกปกกับหมา
เออไก่
ไม่มีชุดตรงตรงเป้ามีชุดตรงเป้าไอ้เหี้ยมีชุดตรงเป้าไอ้เหี้ยเดี๋ยวกูใส่ดูเลยไอ้เหี้ยมีชุดตรงเป้า เพื่อนแต่งชุดเออมีเปล่าชุดตุงอ่ะรับทันเปล่าตุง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 เสาอ่ะมีเปล่า
เปล่าวะ เออต้องดูดูอ่ะมีเปล่าไอ้ไก่
มีเปล่าเออฉายาหนึ่งขวบมีไหมเพื่อนกดฉายาหนึ่งขวบใส่มันเลย
เออ
เขามีชุดตรงๆกันหมดเลยเว้ยทำไมมีแต่มึงอ่ะมีแต่มึงคนเดียวอะมีชุดทงๆอ่ะโคตรกะ
โอ้ยไก่
อันนั้นก็ไปไปเล่นกันสองคนไปเล่นกันสามคนด้วยว่ะกูอยากเล่นกับอีอีอีหีดำว่ะอีเป็นเพื่อนเลย
Oh man, I should have finished those deep fried chicken wings from last night. <sighs> I'm starving.